สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์ไปยังไงกันบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ ผลฟุตบอลโลกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรก โมร็อกโกครับเสมอโครเอเชียไป0-0 เยอรมนีครับว่าที่เต็งแชมป์นะครับพ่ายพลิกล็อกพ่ายกับทางด้านญี่ปุ่นไป1-2 สเปนครับเต็งแชมป์นะครับเอาชนะทางด้านของคอสตาริกาไป7-0 และเบลเยียมครับเอาชนะด้านแคนาดาไป1-0 สรุปตารางคะแนนในส่วนของกลุ่ม E ครับอันดับ 1 เป็นสเปนครับ1นัด3แต้มตามด้วยอันดับ 2 ญี่ปุ่น1นัด3แต้มอันดับที่ 3 เยอรมนี1นัดไม่มีแต้มและอันดับที่ 4 ครับคอสตาริกา1นัดไม่มีแต้ม ในส่วนของกลุ่ม F นะครับอันดับ 1 เป็นเบลเยียมครับ1นัด3แต้มตามด้วยอันดับ 2 โครเอเชีย1นัด1แต้มอันดับที่ 3 โมร็อกโก1นัด1แต้มและอันดับที่ 4 เป็นแคนาดาครับ1นัดไม่มีแต้ม โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ